ขากลับ ขากลับก็บ่ได้รถติดหล่ม
เปียกเบิด
ขึ้นบ่ได้เลย
เปียกเบิดกู เปลี่ยน
สวัสดีค่ะ พ้อกันอีกแล้วกับช่องเอื้อง Channel ค่ะมื้อนี้เอื้องจะพาทุกคนมาเบิ่งไร่มันของเฮาค่ะ พอดีคือไร่มันของเฮามันจะเหลือง เพราะว่าน้ำมันดีค่ะ ฝนหลาย น้ำมันก็ใกล้ท่วม มันก็จะเฮ็ดให้ไร่มันเหลือง แล้วก็เปอร์เซ็นต์เน่าสูงแรงค่ะ เดี๋ยวเอื้องจะพามาชมเบิ่งกันเลยค่ะ ปีนี้ฝนตกดีแรงค่ะ ใบก็เริ่มเหลืองเบิดเลยค่ะ น้ำก็เริ่มท่วม หม้องนี้ลงทุนไปแบบหลายเลยค่ะ หม้องนี้ยี่สิบไร่ คาดว่าปีนี้มันเน่าหลายแรงค่ะ ถ้าบ่ได้กำไรก็ได้ทุนคืนก็ยังดีค่ะ เหลืองเบิดเลย น้ำ น้ำขึ้นหลายแรง อีกฝั่งหนึ่งน้ำท่วมแล้วค่ะ เดี๋ยวพาไปเบิ่ง ตอนแรกว่าจะขุดออกก่อนก็รถไถเข้าบ่ได้เลยค่ะ มันโล่มแรง ใบก็ตายเบิดเลยค่ะ ก็คือน้ำมันดีค่ะ ตอนนี้พอน้ำดีแล้วมันก็สิเฮ็ดให้มันเราเน่า มันเราบ่สมบูรณ์ ฝนดีแรงค่ะ เป็นแก่งแด้งเลย <laughs> ข้างๆนี่ก็จะเป็นน้ำค่ะ ตัวนี้น้ำก็เซาะขึ้นมาหลายแล้วค่ะ น้ำก็เริ่มขึ้นมาฮอดคูมันแล้วค่ะ ถ้าน้ำขังจั่งซี้นี่จะเฮ็ดให้มันเราเน่า หัวยังบ่ใหญ่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือรถไถเข้าบ่ได้ มันหล่มแรงค่ะ ฝนก็ตกคุมื้อ น้ำก็ขึ้นทุมื้อค่ะ เฮ็ดหยังบ่ได้ก็ได้แต่ทำใจเอาค่ะ ใบมันเริ่มเหลืองเลย อีกแค่สามเดือนก็ฮอดฤดูขุดแล้วค่ะ ถ้าฝนดีถ้าน้ำโหงมันก็สิบ่ใหญ่ไปกว่านี้ค่ะ ใบลำ มันก็สิเป็นแก่งแด้งอยู่นี่ค่ะ ใบเหลือง
งั้นตามไปเด้อ เหมาอ่ะ โหดแท้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอมแม่ด้วยค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็แอมก็ขอตัวลาไปก่อน พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊าย
ขอบคุณค่ะ ขากลับ ขากลับก็บ่ได้รถติดหล่ม
เปียกเบิด
ขึ้นบ่ได้เลย
เปียกเบิดกู
เออ
เปลี่ยนกลับ